ภาคไทยโดยดำไหมครับครับ อย่าลืมกดติดตามผมเพื่อดูหนังการ์ตูนอื่นด้วยนะครับ อันนี้น่าใช้ได้เว้ย อ๋อ อันแน่ ขูดขูด อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ยิ่งใช้ได้ อันนี้ก็ด้วย แป๊บ ครับแป๊บหนึ่ง ต่อเข้าไป นั่นนี่หมุนได้แล้ว เฮ้ ใส่เอาอีกดอกเอาไปอีกดอก เรียบร้อย สร้างรถเสร็จแล้วเว้ย120แรงม้าไปเลยวู้ฮู้ เนี่ยบีบแตรได้ด้วย เนี่ยโตเกียวดิฟรู้จักไหม ฮะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ไม่ จะดีไปไหนอ้าว อ้าว อ้าว ถ่านหินหมดเหรออ่ะ เอาเติม Let's go baby วิวสวยเฮ้ยเอาชิบหายเอ้ยบินแล้วโอ้หน้าทิ่มยังกับสไปเดอร์แมน โอ้โห อ้าว รถตู้ นี่ เฮ้ยตูรอด เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวเถอะ นี่มัน เฮ้ย เอาแม่ง ไม่ อย่างนี้ไม่ไง ขอจบเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ